เนี่ยพี่กอบมาแล้วนะมาดิมาพูดดิมาคุยดิ
มาคุยดีมาคุยดี
ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรใครมีเรื่อง
ถึงไหนแล้วมาไม่ทัน
เรื่องก็ไป
เอาว่ามาเลยเอาใครพูดไอ้หมูหรือไอ้ชักหรือใคร
เอาเรื่องของผมก็ได้วันนั้นอ่ะก่อน
ใครที่มีเรื่องกับมันก็ไปสภาที่
วันที่พี่บ๊อบมาคุยอ่ะ
เรื่องนั้นพี่จำได้ครับมีเรื่องอื่นไหมหรือมีเรื่องต่อเรื่องเดิม
ของผมด้วยครับพี่กอบ
พูดไปเลย
พูดมา
ของผมเขาไล่เคสเวทอยู่ใช่ไหมแล้วผมยืนตรงสายไฟอยู่ผมลงมาแล้วนะเขาก็มายิงผมอ่ะแล้ว
ไม่พี่กอบ
ให้เราก่อนให้
เราเจอวิธีแก้แล้วผมส่งไปนะ
ไปเลย
เอาง่ายๆพี่ก็คือโดนลูกหลงแล้วไม่พอใจเอาแค่นั้น เนี่ยมีสองเรื่อง
คือไงคนพี่จกสายไฟอยู่แล้วมึงลงมาจกเขายิงคาชุดเลยนะ
ใช่ครับ
มึงลงมาจกสายไฟโดยที่แบบ
ขี่แลมโบนะครับแลมโบประมูล LK
มีเคสอุ้มตรงนั้นพี่
ไม่เป็น
ผมยืนเลย
เป็นหนึ่งดิเป็นหนึ่งว่าเอาใหม่ช้าเป็นโคบี้มึงยืนจกสายไฟอยู่
ใช่
แล้วเขาขับมาแล้วก็ไปยิงมึงเลยนะ
ใช่
โอเคอ่ะอาดามตามมึงแล้ว
คือน้องผมมันไล่เคสกันอยู่พี่ตรงนั้นผมก็อยู่เหมือนกันก็คือเคสมันอยู่ตรงสายไฟอะพี่เข้าใจไหมพี่ครับมันก็ต้องโดนได้อยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อลูกหลง
ใช่มันไม่ใช่ว่าตรงนั้นไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีไปกดยิงอะ
อ๋อคือตรงที่มันจกสายไฟอยู่คือวงนัว
ใช่เคสอยู่ใช่ตรงเคสอยู่พี่
แล้วพี่ถามก่อนว่าไอ้เคสนั้นอ่ะมันขับไปหาไอ้โคบี้เองหรือโคบี้มันไปจกตอนที่เขากำลังไล่อยู่ตรงนั้น
นานแล้วครับเขามาขับมา
เคสมันก็ขับไปหาพี่เพราะว่า
โอเค get แล้ว ทีนี้จะเคลียร์เรื่องไหนก่อน
รวบเลยได้ไหมพี่ครับ
เรื่องสองซื้อได้จริงเหรอพี่
ไม่เดี๋ยวก็ไม่ได้ถามว่าจะเคลียร์เรื่องไหนก่อนเดี๋ยวพี่จะคุยไงเอาเคลียร์เรื่อง รวบสองเรื่องอะรวบอยู่แล้วคุยสองเรื่องอยู่แล้วเอาเคลียร์เรื่อง
เอาโอเคว่ามาเลยแล้วครับ
งั้นก็เรื่องที่สภารอบพิจารที่มายื่นไว้ก็ยังไงครับ ไป100 ใบไป
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ตัดต่าง50อีกเรื่องนึงก็อีก50ก็ได้เป็น100 ใบพี่ครับ
อ่ะอีกเรื่องนึงอ่ะอีกเรื่อง
เรื่องแรกซื้อได้เหรอพี่ครับ
เรื่องแรกมึงไปพูดเขาเองนะ
อันนี้ผมถามมาได้เกิดได้ก็ได้ไงพี่
ได้ดิไอ้เหี้ยมึงพูดเขาเองอ่ะ
แล้วก็ตามมาเลยพี่ก็เล่น50 ใบให้
อีกเรื่องหนึ่งก่อนมีอีกเรื่องหนึ่ง
เอาเรื่องเอาเรื่องนึงเรื่องอะไร
พูดไปเลย
ไม่ก็เมื่อกี้ไงที่พี่บอกอีก50อ่ะ
อ๋อก็นั่นแหละครับลูกหลง
เรื่องลูกหลงเนี่ยพี่มองอย่างนี้ว่ามันเป็นเหตุไล่เคสใช่ป่ะทีเนี้ยสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะพี่ไม่มันคือที่พี่ถามละเอียดคือโคบี้จบอยู่แล้วทีนี้เคสอ่ะมันไล่กันไปเว้ยแล้วตรงเนี้ยตรงนั้นอ่ะพี่ไม่รู้มีกี่คันนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่กระสุนกระเด็นไปโดนสักเม็ดสองเม็ดไหมมันก็ต้องมีป่ะเม็ดหนึ่งอาจจะมีป่ะเพราะมันไล่เคสอยู่อ่ะอันนี้มุมพี่นะ
มันไม่ได้ยิงเยอะพี่มันยิงโดนเม็ดเดียวมันก็
แต่ก็ต้องระวังหรือเปล่าเพราะว่าน้องผมมัน
ไม่มันก็อุ้มมันอยู่หรือเปล่า
ลูกหลงก็ถูกพี่
น้องผมลงตั้งนานแล้วนะ
โดนแล้วก็โดนลูกหลงแต่ไม่พอใจไง
ก็ไปโทษเวทเนี่ยครับมันอยู่ตรงนั้น
ฮะแต่คุณยิงนะ
คุณก็เป็นคนยิง
เอ้า ก็เวทอยู่ตรงนั้นไงเวทอยู่ตรงนี้ LK จบหรือเปล่า
คุณแต่คุณ
ตามที่พี่ก๊อฟ
คุณต้องระวังนะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
คือสำหรับพี่อ่ะพี่ว่ามันถามว่าก่อนยิงไม่ดูหรอหรืออะไรต่างๆนานามันเป็นไปได้ทั้งหมดเว้ยมันแบบมันนิดนึงอ่ะแต่แค่ว่าสำหรับพี่นะคือตรงนั้นมันมีเหตุอ่ะมันมีเหตุที่เขาไล่เคสกันมาอยู่แล้ว โดยเขาไม่ตั้งใจเขาจะไปยิงคาชุดเพื่อ มันไม่มีเหตุสมควรที่เขาจะไปยิงพวกมึงอ่ะแล้วลูกหลงมาถ้าพี่จะตัดให้เล่นเลย พี่ว่ามันก็แปลกๆว่ะ มันก็แบบมันนิดนึงอ่ะ
เอาเป็นเพิ่มใบเพิ่มใบให้สักหน่อยได้ไหมพี่ให้มากกว่า50
ไอ้ชักว่าไงวะ
งั้นเพิ่มงั้นเพิ่ม
สักหน่อย
on top เป็นแปดสัก80ก็ได้ครับ ไม่เอา
เยอะไป
70ก็ได้ครับ
เรื่องลูกหลงมันไม่น่าได้นะพี่
เออลูกหลงเว้ยมันแบบมันนิดเดียวนะเว้ยคือที่พี่พูดเนี่ยไม่ใช่หรอกเว้ยคือมันแบบสำหรับมุมมองพี่นะเว้ยคือเหตุนั้นอ่ะไอ้แค่มันขับรถไปเยอะๆอ่ะแบบไม่รู้ว่ากี่คันแต่พี่เชื่อว่ามันไม่มีใครที่อยากยิงพวกมึงอยู่แล้วอ่ะไม่ได้จงใจยิงพวกมึงอยู่แล้วนั้นยิงไปเสร็จขอโทษหรือไม่ขอโทษนี่พี่ไม่รู้นะแต่น้องมาบอกขอโทษไปแล้วพี่ว่ามัน
ขอโทษนะพี่ขอโทษเลยไปขอโทษเลย
พี่ว่ามันไม่น่ามีอะไรมากพอที่มึงต้องมานั่งหนักขนาดนี้ปะสำหรับพี่นะไปนึงนะพี่ขอดูแป๊บนึงดูไอ้นี่มันนึงไอ้บนเหตุดู
มีคลิปป่ะ
ต่อ คือมึงก็ยังติดใจเหรอว่าถามจริงมันเรื่องนี้เองนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไล่เคสมาคือถ้ามันไม่มีเหตุมันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นพี่ก็จะให้แบบให้อยู่นะเพราะว่ามึงยิงแบบมันไม่มีใครเลยตรงนั้นอะอารมณ์เหมือนแบบมึงอยู่คาสิโนแล้วแบบมีคนเอาเคสเข้ามาในคาสิโนแล้วมีคนโดนยิงนัดสองนัดอะแบบนัดหนึ่งแบบตรงนั้นมันนัวๆเยอะๆอะพี่ว่ามันนิดเดียวเองว่ะสำหรับพี่นะ
นะครับพี่ถามว่าผมติดไหมผมติดครับพี่ผมติด
มันจะเป็นช่องโหว่ไหมล่ะพี่ก๊อฟใช่อย่างเงี้ยแบบ
ไม่
แหลม
ต้องครับจริงผมติดครับ
พี่
เอาง่ายๆเลยผมติด
พี่เข้าใจว่ามันแบบว่าสมมติว่าเออไอ้ที่กูไล่เคสมากูเห็นแวะไปยิงหน่อยเถอะวะอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
ใช่มันจะเป็นช่องโหว่พี่
แต่นั่นแหละพี่ก๊อฟผมเลยบอกว่าผมติดไงผมติด
ผมไม่รู้หรอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจ
เออแต่ไม่ตั้งใจพี่อันนี้พี่กำลังคิดตรงนั้นแหละ
ช่างยังไงอะ
ผมจะโดนยิงฟรี
ก็อาจจะตั้งใจก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอครับ
โคบี้มีภาพตรงนั้นป่าวะเหตุการณ์ที่มึงโดนยิงนะตรงนั้นอะพี่อยากเห็นอะ
เอางี้นะพี่ฟังผมนะ ผมยืนจกสายไฟอยู่ใช่ปะเขาขี่มาจากอีกมุมนึงเลยคนละทางเลยแล้วเขาก็ชนกันแล้วหยุดก็มาชนผมแล้วก็ยิงผมอันนี้ผมยืนอยู่ข้างล่างเหรอใส่สูตรก็ใส่สูตร LK ตอนนั้นแลมโบก็ประมูล LK
ไม่คือตอนเนี้ยพี่ยังไม่เห็นอันนี้ในภาพในหัวพี่พี่เล่าภาพในหัวพี่ฟังนะอารมณ์แบบสมมติว่าตรงกีวีเป็นตรงกีวีเป็นตู้ไฟแล้วกัน พี่ยืนตกอยู่ตรงกีวีไว้แล้วมีเคสเวทเคสแล้วมันเฮดอะมาอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยข้างๆกูเนี่ยตรงไหนก็ได้รอบๆกูเนี่ยนึกออกป่ะแบบข้างๆกูเลยอะกูคิดภาพเป็นอย่างนั้นอะใช่ปะตรงกันปะ
ใช่ใช่ก็คือศพมันอยู่ศพอยู่ใกล้ๆกับจุดที่จกกับพี่เข้าใจป่ะพี่ก๊อฟ
ใกล้ขนาดไหนอะใกล้ความหมายพี่คือใกล้แบบตรงไอ้หมู่เลยนะเว้ยคำว่าใกล้เนี่ย
ก็ประมาณระยะประมาณนี้แหละพี่ประมาณที่พี่ถือเนี่ยประมาณนี้แหละก็คือมันใกล้อะพี่พี่เข้าใจป่ะคือ
ตัวพี่อยู่นี่ตัวศพอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่คือพี่เข้าใจป่ะคือมันประมาณนั้นแหละคือผมเลยงงไงว่าพวกผมจะไปตั้งใจเพื่อสุดท้ายน้องผมมันขอโทษเลยมันไม่ได้ยิงแบบว่าเบิ้ลสองนัดนะพี่มันนัดเดียวมันก็ขอโทษเลยนะพี่
พี่ก๊อฟ
เพราะว่าเวทมันอุ้มสวนไง
มันพลาดยิงคนอย่างนี้มันยิงโดนผมไง
กรณีเหมือนผมที่ผมพลาดยิง MK อะ
สี่สูตรก็มันก็ผม
แต่แต่อันนี้คือพวกผมมี story กันไง
นึงพี่ขอคิดก่อน
ไม่ต้องพูดแล้วให้พี่ก๊อฟตัดสินใจเลยก็ได้
คือพี่อะเชื่อมึงนะเว้ยดำหมายถึงว่า แต่ทีเนี้ยมันมีเอะในใจอยู่แบบอย่างหนึ่งว่า ในกรณีถ้าแบบเนี้ย ถ้ากูบอกว่ามันจะ case by case ทุกเคสได้จริงเหรอวะ
เพราะถ้าเกิดเรื่องนี้หลุดจริงๆมันก็หลายเรื่องมันก็ต้องหลุดนะพี่เพราะว่า
ใช่ใช่นั่นแหละพี่กำลังคิดถึงความสมเหตุสมผลด้วยว่าความเป็นจริงอ่ะคือตอนนี้สถานการณ์ณตรงหน้าพี่ไม่ได้เห็นกับตาเว้ยว่ารูป องค์ประกอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นณตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างถูกไหมพี่นึกภาพจากที่พวกเราเล่ามันก็ได้ประมาณนั้นพี่เลยบอกว่าถ้าแบบมันยิงพลาดโดยที่มีศพอยู่ตรงเนี้ยมัน ไอ้ที่มันถามว่าเกิดโอกาสไหมมันก็มี
ระยะมันก็ประมาณเนี่ยหนึ่งแขนชี้เนี่ยพี่ประมาณนี้
พี่ครับถ้าสมมติว่าในสถานการณ์นั้นอ่ะเหมือนเราวางเป้าไว้ที่ล้อใช่ไหมพี่ แล้วแบบว่าเราโดนบัมจากข้างหลังอ่ะเป้ามันก็จะเคลื่อนนะพี่ get
พี่นึกออกพี่นึกภาพออกพี่เลยบอกมองว่าอุบัติเหตุไงแต่ทีเนี้ยปัญหาเนี่ยคือทาง LK เขาไม่พอใจเว้ยตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นเขาไม่พอใจว่ามึงยิงกูนู่นนั่นนี่โดยที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้มันก็แย้งมาว่าถ้าหากแบบกรณีเฮี้ยแล้วกันสมมติว่าพี่ไม่ชอบขี้หน้า LK อย่างเงี้ยแต่พี่กำลังไล่ดับเบิลเฮดอยู่เห็น LK ทำครัวอยู่พี่แบบเฮ้ยนิดหน่อยไว้เริ่มหน่อยปั้งยิงไปแล้วโทษทีครับพอดีผมไล่เคสอยู่มันก็เป็นไปได้ไงนึกออกปะแต่ทีเนี้ยพี่เลยบอกว่าลูก องค์ประกอบตรงนั้นอ่ะถ้าเป็น case by case อ่ะ มันก็ต้องมานั่งถามแบบละเอียดทั้งหมดอะว่าเกิดอะไรขึ้นคงปล่อยเหตุการณ์เดียวกันไม่ได้
แค่หนึ่งไงพี่นะพี่ก๊อฟเข้าใจว่ามัน1 เม็ดอะถ้าเกิดมันมี2 เม็ดอันนี้คือผมแบบว่าพูดอยู่แต่คือมัน1 เม็ดแล้วก็คือขอโทษเลยแล้วศพมันไม่ได้แบบว่าห่างกันแบบว่าระยะเวลาที่เนี่ยไม่ได้ห่างกันแบบที่ตัวผมกับพี่ชักอะคือมัน1 แขนนะพี่เนี่ย1 แขน1ชี้เนี่ย
อ๋อนิดเดียวเลยนะ
ใช่มันนิดเดียวถึงพูดพี่กับพี่ไงว่ามันนิดเดียวอะมันก็ต้องโดนได้อยู่แล้วก็
ว่า
ผมมีข้อเสนอดีๆแล้ว
อ่ะพูดมา
จ่าย 10M ครับเรื่องที่2จบ
ไม่จ่ายเลยครับไม่จ่าย
ก็ตัดต่ำนะครับเรียบร้อยไป
ใช่ครับมันสองเรื่อง
มันจะ100 ใบได้ไงครับมัน50 5M นะ
ก็สองเรื่อง
ไม่สองเรื่องไงครับ
พี่กอฟครับพี่
พี่ก๊อฟเรื่องสองซื้อติดแล้วเหรอครับพี่ถึง
ยังว่าครับพี่
ครับพี่ชาย
คือ ที่ฟังนะครับผมยืนจออยู่ใช่ไหมเขาไล่มาเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเขาไล่แค่คันเดียวผมยืนอยู่ตั้งนานแล้วนะเขาก็ยิงพลาดโดนผมไอ้ถ้าบอกระยะแขนมันจะตั้งใจยิงคนไปเลยเหรอครับขนาดนั้น
มันอยู่ก็ผมบอกว่ามันอยู่ใกล้ไงครับมันก็เลยไปโดนได้แล้วมันก็น้องผมมันก็ขอโทษมันไม่ใช่มันไม่ขอโทษสักหน่อยถูกปะล่ะ
นี่ก็เหมือนโดนเปิดแบบโดนตบหน้าเลยเปล่าแล้วบอกขอโทษ
ตบหน้าตรงไหนล่ะครับ
เนี่ยครับผม
ยิงฟรีไม่เป็นไรหรอ
10M กับตัดต่ำครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันอีก
ห้า
เรื่องที่สองอ่ะ
50 ใบ 5M เด่นครับ นี่ตัดต่ำไงเรื่องที่สองพี่ก๊อฟยังไม่ได้บอกว่าซื้อติดเลยนะครับ
พี่อยากคิดกันมึงยังเถียงกันเงียบก่อนนึงกูกำลัง
โอเคครับพี่ชายครับ
กูกำลังหารายละเอียดให้มัน
ก็คือในมุมเขาก็คือเขาบอกไม่ตั้งใจแต่มุมผมคือจงใจมันมีแค่นี้เลยอ่ะสองทางเนี้ย
ใช่ กูแค่กำลังชั่งน้ำหนักว่ากูต้องตัดสินยังไงให้มันเกิดเป็นมาตรฐานที่ว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครมานั่งลำกูเรื่องที่ว่าทำไม เคสคล้ายๆกันทำไมตัดใจเหมือนกันเว้ยกูกำลังหามาตรฐานที่เกิดขึ้นอยู่ ถ้าทำไงให้มันรู้สึกว่า
พี่โดนลำทุกวันนะพี่ก๊อฟเว้ย
อะไรนะ
มันไม่มีใครแบบเขาเรียกถูกใจหรอกมันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งไงเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่มันต้องมีมาตรฐานดิเฮียมันต้องแบบมันถึงว่ากูกำลังหาวิธีตอบคำถามพวกมึงอยู่ว่าทำไมกูถึงให้และไม่ให้เข้าใจปะ กูไม่บอกให้หรือไม่ให้กูกำลังหาคำตอบในใจอยู่ว่าจะตอบแบบไหนให้มันรู้สึกว่า มันคือมาตรฐานที่กูคิดว่ามันเนี่ยแหละตามนี้แล้วถ้า feedback เกิดอะไรขึ้นกูรับได้ทั้งหมดอ่ะเพราะกูเป็นคนพูดกับปากกูเองไงนึกออกไหม แค่ชั่งน้ำหนักไว้ว่าเหตุการณ์แบบที่ไอ้กิมก็พูดก็ถูกเหตุการณ์อย่างไอ้ดำพูดก็ถูกว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งทั้งคู่มันมีเหตุผลรองรับทั้งคู่อ่ะนึกออกปะ
ครับพี่ก๊อฟ ครับผม
tier หนึ่งขั้นต่ำ50ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ นี่ขอ คือเลขแป๊บ
เดี๋ยวหาให้กูอีกเหลือ75ดูทรง เหลือ60
อ่ะพี่ได้คำตอบแล้วอ่ะทีนี้คุยกันต่อเลยสรุปจะให้พี่ฟันหรือจะไงพี่ได้คำตอบแล้ว
ฟันนะครับมันไม่ลงตัวทั้งคู่
ใช่ครับ
เทลพรุ่งนี้ตองคิงว่าไงเทล
อ่ะ มันพี่เอาตามนี้นะพี่ให้65ใบนะครับให้แค่นี้
ไอ้เหี้ยวิลลี่ด่าแน่
เป็น1 ใน 4
คือผมเรื่องแค่นี้มันได้เหรอพี่
คือเรื่องนี้มันแบบนี้ไว้ในมุมพี่นะ คือจริงอย่างที่มึงพูดไว้ว่ามันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถูกปะ ทีเนี้ยแต่อุบัติเหตุเนี่ย มึงต้องยอมรับอย่างหนึ่งไว้ว่า ถ้าเป็นมึงที่เป็นคนโดนยิงอ่ะแล้วมึงเป็นโดนแก๊งที่เล็กกว่าอันนี้พูดแบบต่อหน้ามันเลย
เข้าใจพี่ครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะอันนี้ผมพูดนะที่จำตอนที่ผมมาซื้อเรื่องช่วง L2 ได้ไหมพี่
อ่าฮะ
ผมก็พลาดเหมือนกันแต่สุดท้ายไอ้เรื่องที่แบบว่าลั่นผ่านกระสุนเพราะตอนนั้น L2 มี story กับใครนะ ใครเป็นที่จีป่ะแล้วสภาก็ไม่ได้ให้เล่นนะพี่จำไม่ได้หรอ สภาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการตั้งใจเพราะมันนับเป็นลั่นอ่ะที่พี่บอกว่าจากการที่แบบว่าโดนพวกนี้ เพราะมันเป็นหนึ่งนัดเองนะพี่มันไม่ใช่เป็นการเบิ้ลสองนัดนะพี่มันคือหนึ่ง
ไม่อันนั้นอ่ะพี่อ่ะพูดตรงนะเว้ยเหตุการณ์ที่มึงพูดอ่ะกูจะไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่มาคุยอ่ะมันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปหมดเลยเว้ยคือรอบเนี้ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า ปลาใหญ่มันกินปลาเล็กกันเว้ยแล้วถ้าฝั่งเขาไม่ได้ติดใจอะไรอ่ะมันมองผ่านได้เว้ยพี่เองก็มองเหตุการณ์อย่างเนี้ยว่า ถ้าสมมุติว่าพี่แบบสักนิดนึงอ่ะ สักนิดนึงอ่ะแบบกูขอแวะไปยิงสักหน่อยนึงอ่ะแต่ หัวข้อเนี้ยมันไม่ใช่มึงอยู่แล้วเว้ยแต่มึงอย่าลืมว่าคนโดนอ่ะอย่างที่พี่ยกตัวอย่างมือดำว่าถ้าเป็นแก๊งเล็กกว่ามึงอ่ะอ้อยเข้าปากแล้วมึงแดกปะยังไงก็แดก
ครับผมเข้าใจพี่ก๊อฟแล้วพี่ก๊อฟแล้วหมายถึงอันนี้คือมันเป็นกรณี story พวกผมเล่น story กันอยู่อ่ะแล้วถ้าเกิดหลักฐานเนี่ยคือพี่ให้หลักฐานแบบไหนได้บ้างอ่ะ นี่คือพวกผมเล่น story กันนะพี่
F2 ดิใช้ได้ดิ
มัน
ก็กูเลยบอกไงว่าตอนนี้กูฟังจากปากอย่างเดียวแล้วกูคิดเอาแล้วเหมือนที่บอกว่าเหตุผลของพี่มันมี2 way เว้ยว่ากูเชื่อมึงมึงไม่โกหกแน่นอนมึงไม่มีเหตุผลมากพอที่จะไปยิง LK เว้ย แต่พี่ก็มองว่ามันก็อาจจะมีนิดนึงที่ ถ้ากูปล่อยโดยที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วคราวหลังมีเรื่องเหตุนี้มาแล้วทำไมถามว่าทำไมตอนนั้นโดนนัดหนึ่งพี่ไม่ให้เขาเล่นน่ะนึกออกปะเขามันเป็นคำถามตรงนี้ที่พี่ตั้งว่านั้น
ก็
อย่างน้อยมันต้องรับผิดชอบ มันต้องรับผิดชอบหน่อยนึงอ่ะพี่ก็เลยให้แค่1 ใน 4 1 ใน 4ของยอดโอเคตามนี้65ใบครับ เดิมพันพี่ตีไป 5M เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนต่าง6ไอ้ส่วนต่างไอ้เท่าไหร่นะอีก15ใบพี่ออกเองอีก 1.5 พี่ออกเอง
โอเคครับพี่
ใช่ป่าวะมันเท่าไหร่วะกี่พี่
1.5 ล้านพี่
เออ1.5 ล้านพี่ออกเอง
ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ตามนี้
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ limit ไม่ปลดสักอย่างเลยครับพี่
limit ไม่ปลดสักอย่างทีนี้ วันนี้เลยไม่มี fight ครับไม่บังคับ fight ไม่บังคับ on เจอกันอีกทีรอบหน้าแต่พี่ประกาศครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ได้ครับพี่ตามมาเลยครับพี่
โอเคครับตามนี้
ขอบคุณครับพี่กอง
ขอบคุณครับ
ครับ
ประกาศเลย65
เออดำแม่งดิ้นแถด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 เลย
สี่ห้าอ่ะ
เอาสาระไหม
บ้างวะเป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะ
เออคุยให้ละ65ใบ
ไม่อย่างน้อยเขาก็เพิ่มให้หน่อยนึงได้อยู่
มันร้องไห้ยัง
ละนะกูไม่โดนยิง
จริงๆไม่ได้อยากร้อยไม่ได้อยากได้100ใบหรอกเคี้ยขี้เกียจอุ้มมีสัตว์เยอะเกิน
มันร้องไห้ยัง
วะแบ็คพอแหละเว้ย
ไอ้เหี้ยดำดิ้น
เกมที่นี่มันต้องเหลี่ยม
แม่งดิ้นแถดแถดแถดแล้วไอ้เหี้ยแม่งแวดแวดแวดเลยเห็นเด็กไม่ได้ดั่งใจแล้วกูชอบอะอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุยจบแล้วเหรอวะยังไม่ได้คุยเลย เอ้า